สวัสดีครับพบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เจอกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมกับข้าวกับปลามื้อเช้า วันนี้ทำอะไรกันดี สำหรับเมนูเช้าวันนี้เดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะพามาทำสะตอคั่วกลิ้งหมูสับนะครับผม เช้าๆเผ็ดๆนิดๆแต่ก็ไม่ถึงกับเผ็ดมากเรามาดูวัสดุ ที่จะมาใช้ทำผัดสะตอคั่วกลิ้ง กับหมูสับนะครับผม อันดับแรกก็ หมูสับนะครับหมูสับนี้แล้วก็ ผัดแล้วก็มีสะตอ แล้วก็มีพริกแกงนี่บ่าวศักดิ์ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดปักใต้นะครับผม ก็มีใบมะกรูดซอย แล้วก็ตรงนี้ก็มีชูรสมีน้ำตาลทรายแล้วก็มีเกลือปรุงรส อีกอย่างนะครับผม มาเรามาดูวิธีการ ทำ ผัดสะตอคั่วกลิ้งกันนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เปิดแก๊สตั้งกระทะ พริกแกง ลงไปคั่วก่อนนะครับ สำหรับพริกแกง ถ้าเป็นคั่วกลิ้งเนี่ยเราจะไม่ค่อยใส่น้ำมันนะครับใส่น้ำนิดๆไม่อยากให้มันมีเขาเรียกอะไร ความมัน เพราะหมูมันก็ มีความมันอยู่แล้ว นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่หมูสับนะครับผม ลงไปคั่ว ให้มันเข้ากับเนื้อพริกแกงครับผม คั่วไปเรื่อยๆจนหมูจะสุกนะครับผม เราถึงจะใส่เครื่องปรุงรสอีกทีนะครับผม คั่วไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าหมูสับ จะเริ่มเข้าที่นะครับผม ตอนนี้หลังจากคั่ว หมูเข้ากับเครื่องแกงแล้วนะครับผม เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว เราก็ใส่สะตอไปนะครับผมสะตอที่แกะไว้สะตอเนี่ยมันจะสุกช้านิดหนึ่ง เพราะมันเป็นของสดนะครับผม คั่ว ให้เข้ากันกับหมูสับแล้วก็ ปรุงรสที่เราเตรียมไว้นะครับผม ก็มี น้ำตาลทราย สัก1ช้อนโต๊ะนะครับผม ชูรสสัก1ช้อนชาถ้าใครไม่ทานชูรสก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ใส่เกลือปรุงรส ขออนุญาตใช้มือนะครับสักก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วทำกินในครัวเรือนนะครับผม เกลือก็โรยไปพอประมาณนะครับผม ชิมตามรสชาติที่เราทาน นะครับผม ก็คั่วไปเรื่อยๆ ให้สะตอมันเหี่ยวสักนิดหนึ่งตอนนี้มันยังสดอยู่นะครับผม ถ้าเห็นว่ามันแห้งมากก็เติมน้ำไปหน่อยนะครับ เติมน้ำแล้วก็ลองชิมดูบางทีเวลาเราเติมน้ำไปแล้วเครื่องปรุงที่เราใส่มันอาจจะเจือจาง นะครับ น่ากินไหมครับดูจากสีสันสะตอเขียวหมูเหลือง สำหรับ มื้อเช้าวันนี้นะครับผม บ่าวศักดิ์จะลองชิมดูนะครับผม ว่ารสชาติเป็นยังไง ได้ไหม เติมน้ำตาลนิดนะครับ เหลืออีกสักนิดหนึ่ง ไม่อยากมันแห้งมากนะครับผมเติมน้ำสักหน่อย ดูแล้วมันจะได้ดูอิ่มน้ำดูน่าทานนะครับผม ถ้ามันแห้งเกินไปแล้ว ดูแล้วมันไม่น่าทาน ต้องใส่น้ำให้ดูเนื้อหมู อิ่มน้ำนิดหนึ่ง นะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผม เอาละหลังจากหมูสุกสะตอก็เริ่มสุกแล้วนะครับผมเราก็ใส่ใบมะกรูด นะครับผมเร่งไฟนิดหนึ่ง ผัดหมูเข้ากับใบมะกรูดใบมะกรูดเนี่ย ส่งกลิ่นหอมถ้าไม่มีใบมะกรูดเนี่ยผมว่ามัน รสชาติ ไม่อร่อยนะมันหอม นะครับผม เอาละเป็นนั้นว่าเรียบร้อยสำหรับสะตอ คั่วกลิ้งหมูสับนะครับผมสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราก็เตรียมลงจัดจานนะครับผม สักครู่นะครับเอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้สะตอคั่วกลิ้งหมูสับ จัดลงจานน่ารับประทานมากนะครับผม ใครอยากจะทำตามก็ดูได้ตามคลิปหรือว่า ตามขั้นตอนที่บ่าวศักดิ์ แนะไว้ตั้งแต่ช่วงต้นนะครับผมตั้งแต่เริ่มผัดเริ่มอะไรขึ้นมาใส่เครื่องปรุงอะไรก็ลองดูได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวศักดิ์ก็ปิดคลิปแค่นี้นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ